ราศีมังกรเดือนนี้ โปรเจกต์เก่าพารุ่งใช่หรือไม่ แล้วพูดน้อยทำให้เยอะดีกว่าหรือเปล่า หมุนเงินเป็นเห็นทางรวยจริงเหรอ ผมเกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนมีคำตอบในคลิปนี้แน่นอนครับ นี่คือดวงดาวของคนเกิดราศีมังกร หรือเมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดอยู่ลัคนามังกรเดือนมิถุนายน 2563 นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งนะครับทุกท่าน แป๊บเดียวนะครับก็เข้ากลางปีแล้วนะ ชาวราศีมังกรก็เป็นปีที่ adventure ท้าทายมากเลยนะครับปีนี้นะ แต่อย่างไรก็ตาม มีดาวพฤหัสนะครับ ดาวเสาร์ ที่ยังทับจุดเกิดนะครับและดาวศุกร์พักองศานะครับ โดยเฉพาะดาวเสาร์นะครับพักเนี่ย เป็นดาวประจำตัวเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้อง ใคร่ควรรอบคอบไม่ประมาทจะเป็นการดีที่สุดนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับ General หรือดวงทั่วไปก่อนนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ดาวพฤหัสพักองศานะครับอีกเป็นเดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารการเดินทางอาจจะมีการ เลทล่าช้าออกไปนะครับก็ไม่ต้องตกใจเพื่อนที่บอกว่าจะมาอาจจะไม่มาก็ได้นะครับตรงนี้ นะ แล้วมุมหนึ่งนะครับที่มองเห็นก็คือเมื่อดาวตัวเองพักองศาครับแต่ในภพปัตตานีครับไม่มีดาวอะไรมาทำมุมเลยนะครับเพราะฉะนั้น เรียกว่าแฟนคนรักนะครับก็พอที่จะช่วยเราได้นะครับถ้าเรามีปัญหาติดขัดนะครับปรึกษาแฟนนะครับหรือครอบครัวได้นะครับคนในครอบครัวก็จะช่วยเหลือ ให้กำลังใจหรือให้การช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาครับ พูดน้อยทำให้เยอะจริงหรือเปล่านะครับแน่นอนครับ ดาวพุธนะครับเป็นตัวแทนของคำพูดการสื่อสารเจรจาครับ ตกอริไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ แล้ววันที่7มิถุนาก็พักองศาอีกนะครับ แล้วไปเจอดาวราหูด้วยครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เน้น ทำดีกว่านะครับไม่ต้องพูดเยอะครับ ใครว่าอะไรเราใครจะนินทาใครจะหมั่นไส้นิ่งไปก่อนนะครับยังไม่ต้องโต้ตอบในตอนนี้นะจะเป็นการดี แต่ในหนึ่งครับดาวอริพักองศาหรือว่าหมดแรงนี้ก็จะส่งผลดีกับเรานะครับก็จะ ทำให้ เรานี้ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปนะครับตรงนี้ นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนโชคลาภนะครับ ดาวโชคลาภเป็นดาวอังคารนะครับตอนนี้ไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับหมายความว่า ถ้าจะเสี่ยงโชคแนะนำให้คนอื่นซื้อให้นะครับจะดีกว่านะครับอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีส่วนด้วยนะหรือถ้าฝันแม่นเนี่ย แล้วเราค่อยซื้อนะครับอันนี้จะดีกว่า นะครับและที่เห็นอีกมุมหนึ่งก็คือควรที่จะพาครอบครัวนะครับไปไหว้พระทำบุญนะครับเสริมดวงชะตาราศีนะครับจะดีขึ้นส่งเสริมกับชีวิตเราได้ครับในเดือนนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับพันธุสหัชชะครับต้องเดินทางหน่อยนะครับพาแฟนก็ได้พาลูกก็ได้พาพ่อพาแม่ไปได้หมดเลยนะครับตรงนี้ นะ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือฝากไว้อย่างยิ่งยวดเลยคือดูแลสุขภาพด้วยครับ เห็นไหมครับว่า ดาวเสาร์ภาคองศานี่ก็อาจจะเหนื่อยหมดแรงเจ็บป่วยได้นะครับ และไม่พอครับภพอริครับมีดาว พุธ ราหู โอ้โหเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บทำหาได้ง่ายๆนะนี่ถ้าใคร มีดวงอยู่ตรงนี้เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้จะเจ็บป่วยมากแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่มีดาวนี่ก็อาจจะดีขึ้นหน่อยครับเพราะฉะนั้นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจดวงชะตาครับถึงจะรู้ได้ชัดเจนแม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยววันที่15อีกครับ ดาวอาทิตย์ครับก็จะมาเป็นอริอีกดวงหนึ่งนะครับจะมีถึง3ดวงเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ฝากไว้ด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยอย่าหักโหมมากนักนะครับเดี๋ยวจะ ไม่ดีเนาะแต่ที่ดีแน่นอนคือ new normal นะครับตรงนี้ ดาวพฤหัสเสาร์นี่มันเป็นอะไรที่ ของเก่ามาทำใหม่นะครับ บางทีตอนเด็กๆเราเคยทำอะไรไว้เนี่ย เราลองนึกนะผมมีเคสตัวอย่างก็คือเป็นช่างแต่งหน้าระดับแต่งดารามาหลายร้อยคนเลยนะแต่โควิดงานแต่งหน้าก็ต้องไม่มีอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะมันใกล้ชิดกันไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ ปรากฏไปทำอะไรรู้ไหมครับเขาบอกเขาเป็นคนชอบทำอาหารครับ ก็ไปทำพิซซ่าเวียดนาม ทำลูกชิ้นยัดไส้มาม่าอะไรแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือเพราะว่าอะไรเพราะเด็กๆเขาชอบทำอาหารทำกับข้าวเห็นไหมนี่คือ new normal ครับก็ขายได้เหมือนกันนะครับ แล้วไปบวกกับโลกออนไลน์อีกทีนะโอ้โหรับรอง ดังระเบิดเลยนะครับแล้วขายดีด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับการเงินครับ ที่ผมบอกว่าหมุนเงินให้เป็นเห็นทางรวยครับแน่นอนครับดาวการเงินอยู่ในภพอริ และดาวอริก็เป็นอริเป็นเกษตรอีกนะครับ แปลว่าช่วงนี้นะครับ มีเงินเนี่ยต้องเอาไปหมุนเอาไปแปรรูปไม่ควรเก็บไปในรูปเงินสดนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะมีรายจ่ายหรือหายโดนขโมยหรือมีเกณฑ์ ฟ้องร้องแล้วต้องเสียทรัพย์ได้นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ภาพมันชัดขนาดนี้นะถามว่าถ้าเงิน ไปอยู่ในอริได้ถูกไหมแต่ถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยมันไม่ใช่เงินแล้วไงมันก็ไปเป็นอริไม่ได้เป็นอริไม่ได้มันก็ไม่หมดไงครับ เห็นไหมครับเพราะนั้นแนะนำให้หมุนเงินนะครับเอาเงินไปฝากกับคนอื่นไปฝากกับแฟนไปให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวไปทำบุญอะไรแบบนี้นะครับจะดีมากเลยนะครับอันนี้ก็แก้ได้แล้วเห็นไหมครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ต่อมาครับเรื่องการงานครับ โปรเจกต์เก่าพารุ่งครับดาวการงานคือดาวศุกร์ครับยังพักองศาอยู่เห็นไหมครับ ก็เลยบอกว่าพักเนี่ยหมายถึงการงานใหม่มันจะล่าช้าจะเสร็จไม่ทัน นะหรือคาดหมายว่าจะติดต่อใครเนี่ยเขาอาจจะติดนัดหรือเขาจะเลื่อนเราไปเห็นไหมก็อาจจะยังไม่ได้ตามที่เราคิดไว้แต่ถ้าเป็นงานเก่าครับที่เราค้างไว้อยู่นะมาปัดฝุ่นใหม่นะ เอามาทำนะครับจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจะเป็นโปรเจกต์ก็ได้เป็นจ็อบก็ได้นะไปคุยกับลูกค้าเก่าคนที่เคยติดต่อกับเรามาแล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับกลับไปคุยกับเขาใหม่หรือดีไม่ดีเขาก็จะมาคุยกับเราเองด้วย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยนะ เพราะฉะนั้นเน้นตรงนี้ก่อนนะงานเก่า หรือใครทำธุรกิจมือสองช่วงนี้ก็จะรุ่งมากเลยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหรือบริวารเราเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยนะลูกหลานดูแลให้ดีนะเขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ต้องพาไปหาหมออะไรแต่ประมาณนี้ นะพยายาม ดูแลและยิ่งช่วงนี้จะมีฝนตกด้วยนะครับ นะแล้วเดี๋ยวหลังวันที่21มิถุนายนไปแล้วเนี่ยดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันอีกฝนก็ตกหนักอีกคู่ธาตุน้ำน้ำก็จะเยอะเพราะฉะนั้นมันอยู่ในเรือนปุตตะด้วยมั้ยก็ทำให้ลูกเจ็บป่วยได้อีกดังนั้นต้องดูแลให้ดีนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับกับลูกหลานบริวารนะครับ ส่วนความรักครับแน่นอนครับตอนนี้เป็นจังหวะที่ ไปในทางที่ปลอดโปร่งนะครับ ถ้าใครโสดนะครับก็ มีเกณฑ์ได้เรียนรู้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับจะดีกว่านะครับตรงนี้ จะดีหรือจะแย่ขึ้นอยู่กับคำพูดเราเลยนะครับในดวงนี้เรื่องความรักเนี่ยเพราะพุธราหูเนี่ยแหละครับ ถ้าคิดดีพูดดีถนอมน้ำใจกัน จะผ่านได้นะแต่ถ้าเกิดเราอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดด้วยดาวที่ตัวเราเองพัก แล้วก็พานใส่แฟนคนรักคนรอบข้างอันนี้จะพังเลยนะครับ นะมีเหตุต้องเลิกกันเลยก็ได้นะครับ อันนี้ต้องฝากไว้เลยนะ พยายามใช้สติให้มากนะครับในช่วงนี้นะแล้วจะผ่านได้นะครับตรงนี้ ที่สำคัญนะครับอันนี้ฝากเลยนะครับดาวเสาร์นี่เป็นดาวประจำตัวเราเลยนะอยากให้ไปไหว้พระเสาร์ทรงเสือเลยนะครับที่วัดเจ้าอามแห่งเดียวในเมืองไทยเลยนะครับ ไปไหว้เสริมสิริมงคลทำให้เรา ประสบความสำเร็จหนักแน่นและมั่นคงนะครับได้เลยนะครับจะมีความมั่นคงมากขึ้นครับ ต่อมาครับเสด็จพ่อร.5ครับนั่นคือรัชกาลที่5ครับเพราะเลข5ดาวพฤหัสทับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น ไหว้เสด็จพ่อเลยครับจะทำให้เราเนี่ยมีคนรักมากขึ้นนะครับทำให้เราติดต่องานอะไรก็สำเร็จครับมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตาเอ็นดูครับ ชีวิตจะเลยรุ่งเรืองครับผม ต่อมาครับนี่เลยครับมี2องค์เลยนะครับมีพระศิวะนาฏราชครับอันนี้จะหมายถึงดาวมฤตยูนะครับคือเลข0จะตั้งฉากกับ เขาเรียกว่าดวงลัคนาราศีมังกรเลยนะครับเพราะนั้นไปไหว้ได้เลยนะครับอยู่ที่ศิวาลัยสถาน สวนลุมรัชดาไนท์บาซ่าก็คือแยกรัชดาลาดพร้าวแล้วไหว้พระราหูด้วยเลยนะครับเพราะอยู่ที่เดียวกันเพราะพระราหูคือดาว ที่อยู่ในภพอรินะครับของดวงเราเนี่ยจะได้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีไงครับ เงินทองกลายที่จะหมดจะออกกลายเป็นรับเข้ามาก็ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องออกทุกคนนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมและการทำบุญเสริมดวงชะตาด้วยนะ ยิ่งดาวพฤหัสมายิ่งทำบุญเยอะยิ่งได้เยอะนะครับตรงนี้ นะก็ฝากด้วยนะครับสายมูเราก็ไปไหว้พระไหว้เทพตามที่บอกได้เลยนะครับแต่ยังไม่จบนะผมบอกแล้วนะครับว่ามีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปนะฟังต่อให้จบอีกนิดนึงนะครับมีเฮแน่นอนนะครับ นี่ครับถ้าใครสนใจอยากดูดวงกับอาจารย์เกตที่ว่า add ไลน์มาเลยนะครับ GREAT65 ครับแล้วจองเวลาและโอนเข้าครู799 บาทเท่านั้นครับผมจะดูอย่างหมดเปลือกหมดไส้หมดพุงเลยนะครับ เรียกได้ว่าเอาความทุกข์มาเอาความสุขกลับไปได้เลยนะครับตรงนี้ แต่ไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยบางข้อนะครับ อยากดูดวงฟรีมีแล้วครับไปฟังกันเลย นี่ครับ ฉลองครบมากกว่า 17,000 ผู้ติดตามครับ ดูดวงฟรี1คำถามครับเพียงกดติดตามสั่นกระดิ่งแชร์ไปใน Facebook เลยนะครับของท่านเองนะครับอาจจะส่งมาใน Facebook ผมก็ได้นะครับ หรือไม่ส่งก็ได้นะครับเราใจกันแต่บอกด้วยนะครับว่า กดติดตามสั่นกระดิ่งแชร์แล้วอะไรอย่างนี้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็บอกว่าเดือนปีเกิดนะครับเช่นวันที่8เดือน มิถุนายน 2535 นะครับเวลาที่เกิด 8:37 น.อะไรแบบนี้ครับจังหวัดที่เกิดจังหวัด ตากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ และคำถามครับที่อยากรู้แบบชัดเจนนะ หลายๆคนเริ่มส่งมาแล้วนะแต่แบบถามกว้างๆถ้าถามกว้างๆก็ตอบกว้างๆนะครับ แต่ถ้าถามให้มันแคบๆไปเลยอะครับว่าการขายกับงานช่างควรเหมาะกับงานอะไรหรือดวงนี้จะรวยด้วยตัวเองหรือรวยด้วยคนอื่นจะรวยไหม หรือจะทำอะไรความรักมีอยู่คนเดียวดีหรือมีคู่ดีอะไรเงี้ยจะชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับที่ผมบอกก็คือในคอมเมนต์จะมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดและก็พิมพ์บอกด้วยว่าเรื่องที่อยากจะรู้ให้ข้อมูลมายิ่งเยอะยิ่งดี2แล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งแชร์พิมพ์มาเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับรับรองดูได้สบายเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งแชร์ได้เลยนะครับแล้วก่อนจากกันไปครับฝากไว้ด้วยครับผมยังมีคลิปที่ต่อเนื่องกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับไปชมคลิป ถัดไปได้เลยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรไว้เพราะทำอะไรรู้ไหมครับทำให้คุณจะได้รับข้อมูลก่อนคุณก็รู้ก่อนรวยก่อนรอดก่อนแล้วมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนไงครับเห็นไหมที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ และก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ